ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสตรีของหมู่สิบเอ็ดของเราอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมวันนี้เรามาทำความรู้จักนะคะกับท่านนายกสมาคมสตรีตำบลหนองบัวนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะเดี๋ยวให้ เราจะเรียกว่าป้าน้อยนะคะป้าน้อย
ค่ะสวัสดีค่ะนี่เป็นนายกสมาคมสตรีตำบลหนองบัวนะคะ วันนี้จะเข้ามาร่วมทำกิจกรรมกับหมู่สิบเอ็ดนะคะผ้ามัดย้อมค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะทองแป้นบัณฑิตธรรมเป็นประธานสตรีหมู่สิบเอ็ดค่ะวันนี้เราจะมาสาธิตในการทำเสื้อ มัดย้อม
แล้วหลังจากที่เราบิดผ้าให้มาดแล้วแล้วเรามาทำอะไรขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะ
แล้วเอามาแช่น้ำยาล็อกสิบห้านาทีพอครบสิบห้านาทีแล้วเราก็จะบิด ให้มาด
นะ
หลายก้นหอยอ่ะหมุนไปเลยจ้ะ
หลายก้น หอย
<laughs> อ่ะหมุนไปเลย ค่อยๆหมุนจับขีดไป
อ่า ดูดูดูขันเขาเรียกว่าหนังยางหรือภาคกลางเขาเรียกว่า ยางยางวงค่ะแต่ระยองเขาเรียกว่าหนังยาง
ยางวง อ่ะมัดเลยมัดเลย
อ่าเราดูวิธีการหมัดเลยนะคะ
หกอัน อืมเอาหกช่องอ่ะสามเส้น เห็นไหมพี่น้อย อืม
นี่คือผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมของกลุ่มสตรีหมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านสามเนินนะคะ ช่วยมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
เย้